พระเจ้าให้อุบายอีกลองเอาใจเราเนี่ยมานั่งรู้ลมหายใจสิใครเคยนั่งรู้ลมหายใจจะรู้ว่าใจอยู่กับลมตลอดไนะตลอดไหมไม่ตลอดใจมีการเคลื่อนหลุดออกไปไปคิดไปนึกบ้างถูกต้องไหมนั่นแหละโยมจะเห็นว่าสองธรรมชาติที่มีแน่ๆคือกายกับใจถึงจะจับมันมาอยู่ด้วยกันแล้ว มันก็ยังไม่ยอมอยู่มีการเคลื่อนไปเคลื่อนมาเคลื่อนไปเคลื่อนมาเห็นไหมผู้เจ้าเรียกนี้ว่าการมาการไปมีการมากันไปขณะที่เราไปคิดนึกเรื่องใดเนี่ยผู้เจ้าบอกว่าพบเกิดแล้วคือที่เกิดของเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วใจไปอยู่ตรงนั้นแล้วใจมีการเคลื่อนมาเคลื่อนไปตลอดเวลาขณะที่หลุดไปคิด เราไม่รู้ลมหายใจแล้วใช่ไหมเราดึงกลับมารู้ลมความคิดดับไปใช่ไหมนี่เห็นไหมหนึ่งธรรมชาติในห้าธรรมชาติเนี่ยหนึ่งธรรมชาติที่สัตว์คือผู้ยึดติดไม่เคยปล่อยเลยคือใจดังนั้นสัตว์พวกเราเนี่ยสัตว์ไม่ได้ยึดกายเป็นหลักนะยึดจิตเป็นหลักจิตไปอยู่ตรงไหนเราจะเกิดการรับรู้ตรงนั้น ผู้เจ้าจึงบอกขณะที่จิตไม่ได้อยู่กับกายของเราเนี่ยกายไม่มีวิญญาณคลองไม่มีจิตคลองกายเธอจะแตกทําลายได้ง่ายผู้เจ้าจึงสอนนักสอนหนาให้เราเอาจิตมาเกาะที่กายให้มากเอาจิตมาดํารงอยู่ที่กายเพื่อให้กายเนี่ยปลอดภัยนะให้กายไม่ชํารุดเสียหายที่พระองค์เปรียบเหมือนเรือนตัวเรือนที่หลังคามันรั่วฝนตกลงมา มันจะซึมเข้าตัวเรือนตัวเรือนจะเปียกแฉะและผูพังนะเหมือนกันถ้าเราเอาจิตออกจากกายไปเรื่อยๆอันดับแรกฟุง้งซ่านอันดับต่อมาคือจะเริ่มวิปลาสนะดังนั้นะพวกวิปลาสคือพวกปรุงแต่งจินตนาการมากจิตไม่เกาะอยู่กับกายพรนะเจ้าจึงสอนกายยคตาสิเอาจิตกลับมาที่กายให้เป็นประจำสม่ำเสมอ สังเกตต,ต่อไปแค่ยมนั่งรู้ลมหายใจจิตไม่ยอมอยู่โยมก็ดึงเข้ามาดึงเข้ามาเวลาร่างกายหลับใจไปต่อมะมไปต่อไปคิดไปนึกก็ฝันไปเวลาร่างกายป่วยใจยมยังคิดต่อมะมยังคิดคิดเคลื่อนไปเคลื่อนมาเรื่อยๆแล้วถ้า ร่างกายยมตายยมคิดว่าใจมันยังเคลื่อนต่อไหมเคลื่อนไม่เหลือหรอกเพราะเรายังไม่ได้รู้อุบายในการปล่อยวางใจแล้วเราจะไม่ยึดใจต่อได้ยังไงดังนั้นใจไปตรงไหนก่อนตายผู้เจ้าจึงบอกสัตว์จะได้อัตภาพไปตามอารมณ์นั้นอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบบุญก็ดี รัดไว้ชัดเจนมากนั้นในพระสูตรเหล่านี้ที่ตัดเกี่ยวกับการทำงานของขันธห้าจะทำให้เราเข้าใจเลยว่าชาติหน้ามีแน่นอนเมื่อกายะสัพเพทาแปลว่ากายนี้แตกทำลายนะใจเรายังยึดอยู่ใจไปคิดอะไรสัตว์จะได้อัตภาพไปตามนั้นเพราะขณะที่เรานึกคิดอะไรก็ตามพระองค์ตรัสว่านั้นคือภพ พบแปลว่าที่ตั้งของใจพระองค์ตรัสว่าพบเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชเนี่ยปลิวตกลงไปบนผืนนาชื่อว่ามีพบและงอกขึ้นมาเรียกว่าชาติแต่นั้นพบชาติแยกอย่างนี้นะการที่เราคิดว่าร่างกายตายแล้วไปได้ร่างกายใหม่เป็นเทวดาเป็นคนต่อไปเป็นสุนัขเป็นอะไรเนี่ยถูกเหมือนกันแต่ถูกไม่หมด ขณะที่นั่งอยู่นี้ใจเคลื่อนออกไปคิดเรื่องอะไรตรงนั้นเป็นภพแล้วภพคือที่ตั้งของจิตหรือวิญญาณหรือใจใจหรือจิตเราไปรู้อะไรตรงนั้นเป็นภพนี่คือภพที่ถูกต้องนะเป็นการลงรายละเอียดทุกขณะที่ใจไปตั้งนั่นคือภพและถ้าใจนั้นรู้อารมณ์นั้นต่อไปเรียกว่าชาติ ชาติคือการเจริญงอกงามไพบู์หรือจิตกำลังผูกติดกับอารมณ์นั้นเพราะอำนาจของความเพลินนะและจะจบด้วยชรลามรณะไม่มีใครคิดอดีตตลอดไม่มีใครสุขทั้งวันนะสุขมาแล้วก็ดับทุกมาแล้วก็ดับคิดมาแล้วก็ดับเกิดแล้วตั้งอยู่แล้วจะดับแตกสลายหมดนี้เป็นสัจจะความจริงที่มีในทุกคนที่นั่งในห้องนี้ ดังนั้นถ้าโยมฟังแล้วเข้าใจตรงเนี้อย่างน้อยหนึ่งโยมชัดแล้วว่าชาติหน้ามีแน่นอนเพราะกายเป็นแค่ส่วนหนึ่งในห้าส่วนที่เรายึดพอกายพังอีกสี่ส่วนยังเหลือและเรายึดใจเป็นหลักเมื่อใจไปตั้งอยู่ตรงไหนต่อเราก็ได้อัตภาพใหม่ต่อไปแน่นอนไม่ได้หายไปไหนความยึดยังไม่ได้หมดเพราะการจะหมดความยึดได้ต้องรู้จักนิสสลนะ อุบายเครื่องออกไปพ้นจากสิ่งเหล่านี้ตามที่เป็นจริงแต่เมื่อเราไม่ได้รู้นิสรณะหรือรู้แล้วยังไม่ได้ฝึกให้หลุดมันก็ยังหลุดไม่ได้น,นี่แหละตัวที่พาไปเกิดใหม่คือใจของเรานะนั้นใจของเราที่ไปรับรู้อารมณ์เนี่ยพระองค์เรียกภาวะตัณหา ตัณหาคือความอยากในการสร้างภพใจไปรับรู้ไปรับรู้ไปรับรู้ตลอดเลยนั้นเมื่อใจไปรับรู้อารมณ์ใดแล้วพระองค์จึงให้เรารีบละนันทิละความเพลินอย่าปล่อยให้จิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินรีบละให้เร็วแล้วตั้งไว้ซึ่งกายยคตาสติเอาจิตมาตั้งไว้ที่กาย